แต้มสีเกษตรผสมผสานบ้านนาสวัสดีครับ นี่ก็ว่าสิพามาเบิ่งสวนนะครับ นี่แม่ไก่นะครับ ไก่ ตัวนี้ ลูกของไก่ไข่นะครับพ่อเป็นไก่ ตีแม่เป็นไก่ไข่นะครับ ตัวขาวตัวแม่พันธุ์ตัวนี้ครับ ให้ลูก ซอกนี้13โตนะครับว่าไฮไลท์นะครับชุดนี้ เดี๋ยวจะแยะจับเข้ากรง อยู่ครับ ตอนนี้กำลังจะทำกรงอยู่ ถ้าบ่จับเข้านะก็เหลืออยู่โต2โตนะครับจากไก่8 9โต10โต ซอกนี้ให้มา13โตนะครับ นี่ครับ ให้ลูกหลายขนาดตัวนี้ครับ ครับอันนี้ก็ โนอึนนะครับที่ผมเคยลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ป่วยเป็นโรคลัมปีสกินนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหายดีแล้วนะครับ แผลก็เริ่มยุบแล้วนะครับอันที่เป็นแผลแตกก็เริ่มแห้งแล้วครับ นะครับตัวแม่ก็ตาที่ผมเคย ลงมาคลิปก่อนนะครับว่าเจ็บตาก็หายแล้วครับ นี่ครับ แม่ผมใส่เกลือเป่านะครับ ก็เริ่มหายแล้วครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไก่ไข่นะครับที่ผมเพาะพันธุ์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บไข่พร้อมนะครับนี่ไก่ชนนะครับ กาพ่อพันธุ์ได้มากับพี่ที่ทำงานนะครับ เพิ่นว่าเป็นปลากอยนะครับปลากอยง่อนผมก็บ่แน่ใจคือกันเพิ่นให้มาผสม แต่ตัวเมียนะเป็นที่กกไข่อยู่ก็ เป็นพม่านะครับพม่าตัวนี้พม่าแท้ๆครับ เอามาครับพี่ชายผมนะครับ นี่ครับอันนี้คอกผมได้ย้ายลงมาจาก ข้างบนนะครับลงมาอยู่ตรงริมทุ่งนานะครับ นี่ครับ มีทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับอันนี้เป็น ชุดลูกนะครับ พ่อพันธุ์หลักคือตัวนี้นะครับเป็นบุญรอดนะครับ ผมเคยซื้อ มาเลี้ยงนะครับตายเกือบหมดนะครับเหลือบุญรอดตัวเดียว ก็เลยได้กลายเป็นพ่อพันธุ์นะครับ แล้วทีนี้ผมก็ซื้อไก่แม่ที่เป็น ไก่แม่เขาปลดระวางนะครับเป็นไฮบริดนะครับ มาผสมนะครับแล้วก็ ทำตู้ฟักขึ้นมาฟักเอาก็จะเป็นไก่ ไข่นะครับแม่เป็นไฮบริดนะครับ พ่อเป็นรถแดงนะครับรถไอเลนเลสนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็กำลังกกไข่อยู่นะครับ นี่ครับอันนี้กำลังกกไข่อยู่ นี่ครับ ก็พอได้เก็บไข่กินนะครับ พอเก็บบ่ได้ครับมันบ่กกครับ มันบ่กกอีกอย่างหนึ่งตู้ฟักผมมันเสียนะครับผมก็เลยต้องได้เก็บออกไปก่อนเพราะมันไข่เชื้อ ถ้าเราบ่เก็บนะครับไข่เน่านะครับไข่มันจะเน่า ครับ เก็บไปกินก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ได้อยู่12ฟองนะครับ ถ้าพอเก็บออกนะครับมันเน่าเพราะมันเป็นไข่เชื้อนะครับ นี่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเดิน ชมสวนนะครับความเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นคอกเป็ดนะครับเหลืออยู่3โตนะครับซื้อมา10โตก็ค่ากินไปน้ำแน่แล้วก็ ตายน้ำนะครับผมย้ายลงมานะครับไข่ชุดหนึ่งแล้วครับไข่20กว่าฟองนะครับแต่ว่าทีนี้ผม ย้ายคอกลงมานะครับมันก็เลย ทิ้งรังนะครับก็เลยได้เอาไข่ไปต้มแต่เริ่มไข่ใหม่แล้วนะครับตอนนี้ นะครับนับเบิ่งได้9ฟอง นะครับแต่ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับเฮาทุนหน่อย ทุนน้อยก็ต้องค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ ถ้าเฮาลงเทื่อเดียวก็บ่ไหวนะครับเฮาบ่มีเงิน ลงทุนปานนั้นนะครับอันนี้ก็ซื้อแต่ลูกน้อยมันมานะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ถ้าไข่ชุดนี้ออกมาก็ได้หลายแล้วครับ ค่อยๆผมก็ค่อยๆปลูกไปค่อยๆ เฮ็ดไปนะครับ เพราะว่าทุนบ่มีนี่ก็พริกที่ผมเพาะไว้นะครับ เพิ่งปลูกไปเมื่อวานนี้ครับนะครับ ก็ปลูกไอ้สิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเราที่เราเป็นเครื่องปรุงของเรานะครับเครื่องปรุงเครื่องแกงพวกพริกตะไคร้ข่านะครับ นี่ก็ผมก็จะค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวบนะครับลงบวบไว้ ครับ นะครับ น้ำพุ่งกับบ่แรงนะครับก็เลยบ่ได้ใช้นะครับ มันดันได้บ่ไกลครับ ต่อใส่เครื่องสูบน้ำมันยังบ่ไกลอยู่ครับ ตะไคร้นะครับกับเดี๋ยวจะแยกจับแยกออกอยู่นะครับตะไคร้ก็สิแยกไปฝั่งทางนั้นนะครับ ทางนั้นมันก็ส่วนมากปลูกหยังก็ บ่ค่อยได้นะครับเพราะว่ากอไผ่ของสวนข้างๆนะครับเขามันหงำนะครับ มันห่มเกิน นะครับอันนี้หลุมก็ขุดไว้เดี๋ยวจะเอามะละกอลงมาปลูกเพิ่มนะครับ เอามะฮุ่งมาปลูกเพิ่ม ก็ ขยายเพาะพันธุ์เอานะครับบ่ได้ซื้อนะครับเมล็ดก็เอาในต้นอยู่ที่บ้านแหละครับ มาเพาะเอา ก็เราปลูกไว้กินนะครับเนาะอันนี้ไผ่ก็ เริ่มแตกหน่อแล้วครับ นี่ก็คือสูบน้ำนะครับเนาะ เพราะว่าน้ำในคลองนี่มันหมดก็ต้องได้เติมเข้ามานะครับ คลองก็เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลา ตอนแรกผมเคยลงคลิปที่ว่าดินสไลด์ลงนะครับ ก็ตอนแรกว่าจะปรับปรุงก็เอาไปมาครับบ่ได้ปรับปรุงนะครับปล่อยเลยครับเพราะบ่มีทุน ก็มันก็ถือว่าโอเคแล้วครับอยู่โตละ ครับ บ่ตอนนี้ก็เห็นขั้นกลางแล้วครับแต่ว่า เห็นขั้นกลางแต่น้ำก็ยังลึกนะครับน่าจะพอดี หมดแรงพอดีนะครับ นี่ครับผักหวาน อันงามมันบ่งามแหละครับ ปลูกพริกปลูกหยังเสริมกันเข้าไปนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เริ่มแตกใหม่ อันนี้ผมเพาะจากเมล็ดนะครับ เพาะจากเมล็ด มีพริกมีหยังปลูก เสริมกันไปนะครับ อันนี้ผมก็ เอาเมล็ดมะขามเทศนะครับ เพื่อสิเอามาเป็นไม้พี่เลี้ยงอันผักหวานนี่ครับ ตัวแรกเหลืองนะครับ ผมให้น้ำบ่อยๆ ผมให้น้ำทุกมื้อนะครับ ก็เลย เขียวขึ้นมาแล้วครับ เขียวกลับขึ้นมาแล้ว แรกเหลือง นี่ครับ ต้นนี้ ก็ได้ประมาณนี้ก็ดีใจแล้วครับ เพราะว่าผมเคยซื้อมาเพาะ เป็นร้อยนะครับ บ่ได้ก็มีนะครับ ครับ มันเป็น ผมใส่แคนะครับ เป็นไม้พี่เลี้ยงตาย นะครับ ก็เลยเอา มะขามเทศนะครับ มาใส่แทน นี่ครับกำลังเริ่ม แตกแล้วครับ อันนี้ก็กำลังงามครับตัวนี้ นะครับ โอ้โหปลูกเสริมๆกันไปนะครับ หน่อไม้ก็แตกหน่อดีนะครับ เดี๋ยวลำใดแก่ก็จะตัดนะครับ ตัดเพื่อให้ มันแตกใหม่นะครับ ปลากับพอมีอยู่ครับ อันนี้มีปลาในนะครับ เคยเอาปลาในลง 70-80 โตไม่รู้ว่ามันจะออกไปกับน้ำหรือบ่นะครับ เพราะว่าน้ำปกติน้ำจะท่วมนะครับสระผม นี่ครับ ก็เลยอยากหาทุนนะครับ มา ถมเนี่ยครับขอบขึ้นนะครับ ให้มันเสมอกับ คันตรงนี้นะครับ คันบนเนี่ยครับ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ปีนี้น้ำสิน้อยสิหลายนะครับ เพราะว่าไอ้นาผมมันท่วมนะครับ แต่ว่ามันก็ ห่างมาประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ ที่บ่ท่วม ก่อนหน้านี้ผมยังบ่ได้ปรับตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็ท่วมหมดนะครับ มันก็ท่วมหมดเลย แล้วก็ทีนี้ ปรับนี่แหละครับ ผมอยากรู้ว่าปีนี้เนี่ยน้ำจะหลายบ่นะครับ เพราะว่า เบิ่งแล้วลักษณะเป็นตาสิ น้ำหลายอยู่ปีนี้ เพราะว่าผลไม้นะครับ อย่างพวกลิ้นจี่มะม่วงลำไยเบิ่งนี่ครับ ติดดอกติดผลดีนะครับ ดกทุกต้น ก็น่าจะ น้ำท่าน่าจะดีอยู่ ใจผมอยากให้มันหลายๆเลยครับ ปีนี้จะได้รู้ว่า มันจะถึงระดับใดนะครับ ใจอยากให้มันแบบ น้ำหลายๆเลยปีนี้ จะได้รู้ว่ามันจะท่วมถึงคันผมบ่นะครับ ถ้าท่วมสักประมาณ 3-4 มื้อลดลงแบบนี้ก็ โอเคนะครับ อันนี้ก็มื้อเช้านี้ให้เขามาไถครับ มันแข็ง ดินแข็งครับ เขาไถให้บ่ได้ ก็เลยยังบ่ได้ไถ ไก่ก็ ไข่ก็เก็บมานะครับ เก็บมากิน ขึ้นไปไว้กิน นะครับ ก็เป็นลูกเพาะเองนะครับ บ่ได้เพาะครับ เครื่องฟักมันพังแล้วครับ ก็เลยยังบ่ได้เฮ็ดใหม่ อย่างหนึ่งมันบ่คุ้มครับ บ่คุ้มค่าไฟ เราเพาะหน่อยนะครับ เพาะเทื่อละ 10 ฟอง 20 ฟอง มันบ่คุ้ม ก็เลยเอาฝากไก่ที่มันกกไข่นะครับ ฟักอยู่ก็มีนะครับ จริงๆหลายกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมก็ ให้พี่น้องมาเยี่ยมมายามครับ ผมก็ ฆ่าให้เพิ่นกินนะครับ ก็จัดการให้เพิ่นกินก็แบบนี้นะครับ เลี้ยงไว้เฮาก็ไว้ได้กินนี่แหละครับบ่ได้ว่าขายดอกครับ พี่น้องหมู่ฝูงมากะ บ่มีหยังให้เขากินกันนี่แหละไก่นี่นะครับ ม่วงก็ดกดีครับปีนี้ ม่วงก็ได้ บ้านหิมไร่หิมนานะครับ ฝนก็ตั้งเข้ามาเหมือนจะตกครับ แต่บ่ตก บ่ตกซ้ำฝนก็ได้ ครับ อยู่ตันผมเคยลงคลิปอยู่ครับ ดิ้นลายผมก็ถอนปีกถอนหางครับ ก็เลยบ่ค่อยดิ้นปานใดอันนี้ตื่นกล้องครับ ตื่นกล้องเฉยๆ ครับบ่คุ้นกล้อง ครับ นี่ครับ หมากหุ่งที่เหลือครับ ที่จะเอาลงไปปลูก ก็มีขี้เหล็กนะครับขี้เหล็ก ขี้เหล็กก็เพาะไว้บักหลายครับ ไก่สะหมดเหลืออยู่ส่ำนั้นแหละครับเหลืออยู่2ต้น หลายขนาดครับนี่ครับชุดนี้ ก็พอได้ไว้เก็บไว้กินนะครับ ผสมปนเปกันไปบ่มีหยังกินก็นี่แหละครับ กินไก่กินไข่นี่แหละครับ อันนี้ก็ชุดนี้ครับ6ตัว นี่นะครับเรือรอด อยู่ส่ำนี้แหละ แม่เดียว13ตัว ชุดแรกได้9ครับแม่นี่ ครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องแต้มสีเกษตรผสมผสานบ้านนานี่ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ